เช้าเช้ามืด สว่างไสวไปด้วยหิมะ หิมะตกจ้ะ ตกมาเป็นฝนนี่แหละ หนักไม่หนักตัวกิ่งไม้หัก <laughs>
วันนี้ศูนย์องศาก็จริงนะทุกคนแต่ว่าลม ถือว่าหนาวมากวันนี้ <laughs> ลมไงแล้วก็หิมะตกด้วย มันคือลมเฮ็ดหยัง โอ้ย อากาศ ไปทุกคน สู้กับอากาศ <laughs> สู้กับอากาศหิมะตก ลม หนาว
เกิดอะไรขึ้นกับห้องครัวของฉัน สูสูกับโพดโพกับแม่โพด <laughs> เอ้ย ทำขนมปังช็อกโกแลตจ้า ตัดขั้นตอนมาเลยเนาะ ทำให้ดูบ่อยมากค่ะทุกคน ก้อนเล็กก้อนใหญ่ จากเตา อืมใกล้ได้เลย ได้หรือยัง ได้แล้วนะอุ้ย <laughs> เกือบ เกือบเกือบเกือบ โอ้ โอ้โห ได้แล้วจ้ะ
ทุกคน
วันนี้ทำไมเห็นอเล็กอะ
ทำสอบ
ไปสอบมา
ห้าชั่วโมง
ห้าห้าหรือหกชั่วโมง
ห้าชั่วโมง
ห้าชั่วโมง ทำได้ไหม
คิดว่าทำได้ทุกคน
อือหือ
แต่ว่ากลัว
กลัว กลัวว่าทำไม่ได้ ทำได้ อ่ะชิมให้หน่อย ขนมปังช็อกโกแลตจ้ะ
Ska jag bita på mig eller?
หืม
Ska jag bita på mig?
Bita?
Mm.
Nej, jag äta. อืม
อืม
ต้องกินตอนอุ่นๆเนาะ
อืม
อืม
อร่อย
อืมใช่
อืม
อืม ให้ดูนะ เฮ้ย นี่โอ้โห แต่แซ่บ <laughs> จ้ะทุกคน ช็อกโกแลตหยด ช็อกโกแลตมันหยด โอ้ยร้อน ขนมปังช็อกโกแลตจ้ะโอ้เดี๋ยวก็กินสักชิ้นหนึ่งนะทุกคน มันเลยจ้ะกำลังอุ่นๆเลย อร่อยจ้ะ วันนี้ได้สิบห้าชิ้นจ้ะอเล็กกินไปหนึ่งชิ้นเนาะ ที่เหลือเดี๋ยวเก็บใส่ถาดไว้จ้ะ